สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลินสารบันเทิงวงการหมอรำมาฝากทุกท่านนะครับ สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลินยังอยู่กับบอสบอยซอแอนหลังจากที่ซอแอนมีวันหยุดนะครับตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบ นี้แอดมินเคยเดาไว้แล้วในคลิปก่อนบอกว่าถึงแม้ว่าจะเป็นวันหยุดซอแอนก็คงต้องได้ติดตามบอสบอยไปงานอย่างแน่นอนดังนั้นวันที่ สิบเจ็ด วันนี้ก็เป็นดังที่แอดมินพูดไว้นะครับ วันนี้ซอแอนเดินทางไปกับบอสบอยเดี๋ยวก่อนที่จะไปดูว่าจริงหรือไม่จริงนะครับวันนี้มีการโพสต์ออกมาจากซอแอนนะครับแม่ได้มือกล้องส่วนตัวมือกล้องคนรู้ใจนะครับเก็บภาพบรรยากาศถ่ายภาพให้ที่บ้านที่ขอนแก่น และนี่คือนะครับฝีมือการถ่ายภาพของคนรู้ใจนั่นก็คือบอสบอยถ่ายเก็บบรรยากาศนะครับบริเวณหน้าบ้านให้กับซอแอนบอกเลยว่าฝีไม้ลายมือไม่ธรรมดาจริงๆสำหรับบอสบอยบอสบอยยังเคยคุยเลยบอกว่าในเรื่องของโฟกัสนี่ไม่ยอมใครอยู่แล้วนี่แหละนะครับ เหมือนที่ซอแอนเคยโพสต์ครั้งก่อนบอกว่าคนที่แอบมองเราย่อมที่จะ รู้นะครับว่ามุมไหน ของเราน่าดูและน่ารักที่สุด โดยที่ซอแอนนะครับโพสต์ผ่าน Facebook นะครับแฟนเพจโดยมีชื่อว่าแอนอรดีแฟนเพจและก็มีข้อความว่าที่บ้านมีภาระยังถ้ายังจะเป็นให้แม่ ภาระแบบนี้บอสบอยสู้ตายอยู่แล้ว โดยบอกว่าคนของใจ บอยศิริชัยหมอลำใจเกินร้อยพร้อมกับแฮชแท็กสวัสดีวันหยุดแฟนถ่ายให้รูปไหนก็สวยบอกเลยว่าถูกใจซอแอนทุกๆรูปอย่างแน่นอนนะครับ และที่สำคัญวันนี้ซอแอนก็ได้ตามบอสบอยไปที่งานด้วยเหมือนที่แอดมิน เดาไว้แสดงว่าแอดมินเดาถูกแฟนคลับหลายคนอาจจะเดาถูกว่าวันหยุดยังไงซอแอนก็คงไม่ได้อยู่บ้านบอสบอยก็คงไม่ให้อยู่บ้านคนเดียวอย่างแน่นอนดังนั้นก็ต้องติดตามบอสบอยไปงานแต่ก็ไม่ได้ขึ้นแสดงนะครับก็พักผ่อนอยู่บนรถแล้วก็คอยดูแลบอสบอยบอกเลยว่าวันนี้แม่บ้านไปด้วยพ่อบ้านก็ยิ้มออกอย่างแน่นอน
มีปัญหาผมร่วงนะครับ วันนี้รีบมารับบอสแคร์นะครับ ปกติ สามร้อยห้าสิบ แต่วันนี้จำหน่ายหน้าเวทีเพียง สองร้อยเก้าสิบ สองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ และก็ท่านใดที่รับแชมพูบวกครีมนวดนะครับ เพียงขวดละ สองร้อยเจ็ดสิบ บาทเท่านั้นนะฮะ พี่หมายถึงว่าพี่น้องซื้อขวดหนึ่งนะครับ สองร้อยเก้าสิบ แต่ถ้าพี่น้องซื้อครีมนวดหรือซื้อแชมพูขวดที่สอง สองขวดขึ้นไปนะฮะ ราคาเพียงขวดละ สองร้อยเจ็ดสิบ บาทเท่านั้นนะครับ
เอาเป็นว่านะครับแฟนคลับก็อย่าลืมไปให้กำลังใจด้านหน้าเวที ให้กำลังใจหมอลำใจเกินร้อยนะครับบอสบอยก็ ซอแอนก็คงตามไปนะครับถ้าไม่ติดภารกิจจริงๆในวันที่ สิบเจ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบ แต่วันที่ สิบเก้า เนี่ยจะมีงานพิเศษ นะครับงานพิเศษคอนเสิร์ตพิเศษที่จัดขึ้นเพื่อที่จะเป็นทุนนะครับให้กับ น้องนิวมุกดาที่เสียชีวิตไปก็ตรงจุดนี้นะครับ วันที่ สิบเก้า ก็จะมีงานคอนเสิร์ตที่จัดขึ้นที่ขอนแก่นดังนั้นบอสบอยซอแอนก็คงจะได้ไป ร่วมงานในครั้งนี้ด้วยนะครับยังไงก็ฝากแจ้งแฟนคลับ เอฟ ซี ทางขอนแก่นแล้วก็แฟนคลับ เอฟ ซี ทุกๆคนด้วยนะครับแฟนคลับมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจแอดมินด้วยเดี๋ยวจะรีบๆมาอัปเดตข่าวสารต่างๆให้แฟนคลับได้ทราบนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆสวัสดีครับ